สวัสดีจ้านะ อันนี้ก็เกยขึ้นช้างนะ คุณแม่มะลิท่านได้เมตตา ให้แม่มดได้ทำเกยไว้ขึ้นช้างนะ เวลามีแขกมาเยี่ยมนะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นแต่พี่มดนะคะ ส่วนรวมนะคะ ส่วนรวม ถ้ามีแขกผ่านไปผ่านมาอยากจะนั่งช้างนะคะ เล่นก็มาขึ้นเกยตรงบ้านพี่มดได้เลย อันนี้เราทำไว้ส่วนรวมนะ ก็ว่าจะทำนี่นะคะทางข้างหน้า ตอนนี้กำลังประกอบ ขอบคุณคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่มองเห็นตรงนี้เนาะนะคะ คุณแม่อยากทำตั้งนานแล้ว <laughs> คุณแม่จะทำตั้งนานแล้วนะคะ เรื่องเกยขึ้นช้าง เพราะว่าแถวเขตบ้านพี่มดไม่มีเกยขึ้นช้างเลย เวลามี FC มาก็จะลำบากกับเรื่องขึ้นช้างนะ คุณแม่ก็เลยบอก เออยังมีแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำไว้ให้นะ เอาเป็นทำเป็นส่วนรวม ใครอยากขึ้นก็ขึ้นได้เลยนะ เอาเป็นเสากลมนะ กี่เมตรนี่ 3 เมตรบ่ฮะ สูง 3 เมตรเนาะ สูง 3 เมตรนะ 3 เมตร ช่างเกิบก็ไม่มีใส่ได้ช่างนี่ก็ได้ <laughs> อันนี้เหล็ก สูง 3 เมตรนะนี่จะทำไว้ข้างหน้า ทำไว้ข้างหน้า แต่ก็ไม่ชิดทางมากเนาะนะคะ เพราะว่า อาจจะทำไว้บริเวณแถวๆนี้นะนี่ นี่นะคะแม่มอสว่าจะทำไว้นะคะ ตรงนี้เลยนะ ไม่ชิดทางมาก นี่นะทำไว้ตรงนี้นี่ ใครอยากจะขี่จะขึ้นก็ขึ้นได้เลยนะคะทำเป็นแบบของส่วนรวม ไม่ได้เฉพาะแต่ของพี่มอสนะคะ ก็ให้ทุกเชือกเลยนะที่มีแม่ FC อยากจะนั่งช้างตรงนี้เนาะนะคะ ขอบคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ แม่จ๋าตอนนี้ช่างก็กำลังเร่งนะคะทำให้ทันนะ เห็นว่าน้องนกยูงจะมาเที่ยววันที่ 20นะคะ ก็เลยติดสงกรานต์นะคะติดสงกรานต์ <laughs> ช่างก็ติดสงกรานต์ วันนี้ก็เลยนะคะเพิ่งจะได้ลงมือทำขอบคุณแม่มะลิอย่างสูงเลยนะคะ แม่จ๋าสาธุบุญนะคะ บุญที่คุณแม่ได้เมตตามองเห็นตรงนี้ก็ขอให้คุณแม่ และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่จ๋าสาธุสาธุค่ะ